คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องรอยรักหักเหลี่ยมตะวันและรอยฝันตะวันเดือดซึ่งยกกองพาทีมงานและนักแสดงบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาถ่ายทำกันถึงประเทศญี่ปุ่น โดยฉากที่จะถ่ายทำกันในวันแรกนั้นเป็นฉากการเจอหน้ากันครั้งแรกของสองพระนางณเดชน์และญาญ่าซึ่งการเข้าฉากด้วยกันของสองคนนี้ก็ไร้ปัญหาใดๆเพราะทั้งคู่ต่างสนิทสนมและรักใคร่กันเป็นอย่างดี
โบ มามาโบมาโบขอไหว้
พ่อบ้า
เจอกันวันแรกค่ะ
ไปไงบ้าง
คุณจิบไปแล้วสิ
ติกมาด้วยลูก
ช่วยซับเหงื่อ
อะไร
ไม่เป็นขีด
อุบัติเหตุ
โอ้
เป็นรอยรอยเล็บ
ไหนคอเกิดอะไรขึ้นเอ้า ทำไมอ่ะ หัวหัวหัว
จับน้องหน้าคุกส้วมฮะ แล้วกดชักโครกกะว่าให้ลงตัวไปแต่ไม่ลงครับ
ให้คุณพระช่วยเจอกันวันแรกก็จะจับน้องหมกชักโครกญี่ปุ่นซะแล้ว เอ๊ะแล้วอย่างนี้หนูจะรอดจนถึงวันสุดท้ายไหมคะอย่าอย่า
ไม่รอดหรอก ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
อาการน่าเป็นห่วง ใครใครเขาก็เตือน
คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่ได้รู้ถึงปณิธานและเจตนาของณเดชน์อย่างชัดเจนแล้วญาญ่านางเอกผู้ไม่ยอมแพ้จึงอยู่เฉยต่อไปไม่ได้
นายโดนแน่ณเดชน์เมีย
ไป ไปปุ๊บเฮ้ย ให้มันล้มอย่างนี้ล้ม วิ่งไป ไปปุ๊บเฮ้ย ให้มันล้มอย่างนี้ล้ม นี่ให้เลย
บีบคอบีบคอดิบีบคอ
จับคอไว้ได้เลยก็ได้นะเออนี่แก นี่น้องจัดเต็มขนาดนี้
แอะ โดยญาญ่าพยายามที่จะเอาคืนณเดชน์ แต่ดูมันว่า มันจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองตลอดเลยนะคะคุณนะ อัง คุณผู้ชมคะ ถึงแม้ว่าทั้งคู่ดูจะเป็นคู่กัดที่อยู่ด้วยกันทีไรเป็นต้องแกล้งกันตลอดแต่ทั้งคู่ก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนั่นคือ ให้ความสุขสน
คิดว่าจะหนีพ้นเหรอ
เออแล้ววิ่งมาน่ารักดี
นินจานะคะตอนนี้มันนินจา โอ้ยสวย โอ้นี่เขาซื้อกับนี่พลาสติก
คุณพระช่วย เกือบไปแล้วไหมล่ะ เอ๊ะณเดชน์คะ รบกวนช่วยอยู่เฉยๆ แล้วก็นั่งนิ่งๆเถอะค่ะ เจ๊ละเป็นห่วงสวัสดิภาพของหนู เจงเจง
หัวใจสิวาย ใจสิวาย
นะครับไปเก็บตกกันบ้าง